ทั่วถิ่นทิศธงทองท้องถิ่นทั่วไทย แหล่งหนใดใกล้ไกลนั้น พร้อมกันร่วมกอบร่วมกัน
สวัสดีครับ
สร้างสรรค์ประสานงาน
องค์การสืบสวนการทุจริต
ความ
โดยมีดร.สุขอนันต์ วังสุนทร
ล้ำกำลังครอบงำ
หรือดร. บ้านนอกเป็นประธานกรรมการบริหาร วันนี้
ช่วยทัน
14 ตุลาคม 2564 คณะทำงานโครงการวัดยิ้ม FIO
ชาวฐานราบของชาติเรา เหล่า น้อง ไทย
คลายปัญหาวัด ภาค 7 ได้ลงพื้นที่รับเรื่องร้องทุกข์
การโกงชาติไทย
จากวัดนรรัตนาราม ตำบลเขาดิน อำเภอเดิมบางนางบวช จังหวัดสุพรรณบุรี
ชาติจะยิ่งใหญ่และไปไกลเกิน
วัดแห่งนี้มีปัญหาเรื่องการโอนมรดกที่ดิน
ไทยทุกท่าน
ของวัด
เหตุทำ
เนื่องจากเดิมโฉนดที่ดินของวัดเป็นชื่ออดีต
อาสา
เจ้าอาวาส
ทำงานเพื่อชาติไทย
ซึ่งได้ มรณภาพไปแล้ว
ใด
ทางวัดจึงมีความต้องการที่จะโอนเป็นชื่อของวัด
ตั้งใจ ประชาราษฎร์ยอมให้คอร์รัปชันก่อกวนองค์การสืบสวนการทุจริต
เพื่อที่จะได้ ไปขอ รับพระราชทานวิสุงคามสีมา เนื่องจาก วัดได้สร้างโบสถ์เสร็จเรียบร้อยแล้ว แต่โฉนดที่ดินยังไม่เป็นชื่อของวัด ทางวัดได้ยื่นเอกสารขอโอน มรดก ต่อสำนักงานที่ดินจังหวัด สุพรรณบุรีสาขาเดิมบางนางบวชมานานเกือบ3 เดือน แต่ไม่คืบหน้า จึงร้องทุกข์มายัง FIO เพื่อขอเข้าร่วมโครงการ
ทองท้องถิ่นทั่วไทย
วัดยิ้ม FIO คลายปัญหาวัด ซึ่ง
ใดใกล้ไกล
องค์การสืบสวนการทุจริตหรือโครงการวัดยิ้ม
ร่วมกอบร่วมกัน
จะดำเนินการ ช่วยเหลือและ
สรร
ประสานกับสำนักงานที่ดินเป็นลำดับต่อไป
ความ
องค์การสืบสวนการทุจริต
เหลื่อมล้ำกำลังครอบงำไทย
ที่พึ่งสุดท้ายของชาวฐานราก ขอบคุณครับ
ต้องใช้ใจช่วยทันที ช่วยชาวฐานรากของชาติเรา เหล่านี้เหมือนน้องพี่ชาวไทยให้กัน ร่วมหยุดยั้งการโกงชาติไทยทีคงอย่าได้มีคอร์รัปชัน ชาติจะยิ่งใหญ่และไปไกลเกินที่ฝันไทยทุกท่านทุ่มเททำทวน จิตอาสาทำงานเพื่อชาติไทย อยู่หนใดตั้งใจล้วน เพื่อประชาราษฎร์ไม่ยอมให้คอร์รัปชันก่อกวนองค์การสืบสวนการทุจริต